โอ้ยช่วยข้าด้วยอยู่ดีๆข้าก็รู้สึกปวดหัวเหมือนหัวจะระเบิด เจ้าแม่คะเจ้าแม่ เจ้าแม่คะทำใจดีๆเอาไว้นะคะเดี๋ยวฉันจะพาไปส่งโรงพยาบาลเฮ้ยแต่โรงพยาบาลแห่งนี้มันจะปลอดภัยไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยดูนั่นสิคะเจ้าแม่โอ๊ยตายเจ้าแม่ไปนั่งตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่คะ ข้าไม่รู้ รู้ตัวอีกทีข้าก็รู้สึกเหมือนกำลังจะโดนฉีดยา นั่นมันอะไรนะ นอนเฉยๆ ไม่นะข้าไม่อยากฉีดยาอย่าทำอะไรเจ้าแม่นะเจ้าหมอบ้า
แกว่าใครเป็นหมอบอ
ก็ลุงไง ช่วยด้วยช่วยด้วยหนูไม่อยากฉีดยา โรงพยาบาลอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยอย่าตามมานะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุดเดี๋ยวนี้เลิกวิ่งตามได้แล้วช่วยด้วยเจ้าแม่จ๋า โอ้ยเมื่อไหร่จะหยุดเนี่ยฮะ กรรมการ ไม่หยุด
จะหนีไปไหนมาฉีดยาก่อน
ข้าอยู่ไม่ได้แล้วที่นี่มันโรงพยาบาลผีสิงชัดๆช่วยด้วย มีใครอยู่ในนี้ไหม ข้าอยากกลับบ้านข้าไม่อยากหาหมอที่นี่แล้ว โรงพยาบาลแห่งนี้มันบ้าบอไปหมดมันมีแต่ผีหันไปทางซ้ายก็ผีทางขวาก็ผี แล้วผีแต่ละตัวมันหน้าตาน่ากลัว เจ๊ว่าใครน่ากลัวคะหนูไม่ได้น่ากลัวจะไหน อย่าตามข้ามานะ ข้าต้องรีบหาสวิตช์เพื่อหาทางออกจากที่นี่แต่ว่า สวิตช์มันอยู่ไหนกันล่ะเนี่ยอยู่ในกล่องนี้หรือเปล่าโอเคข้าจะลองเปิดกล่องดู นี่ข้าเล่นในโทรศัพท์มือถือนะเนี่ยได้มาแล้วหนึ่งอัน ข้าต้องหากี่อันละเนี่ยมันมีกล่องซ่อนอยู่ตามจุดต่างๆ การตกแต่งในโรงพยาบาลแห่งนี้มันดูแปลกประหลาดยิ่งนัก ฮัลโหล ไดโนเจ้าอยู่ที่นี่หรือไม่ ข้ากำลังพยายามจะหาทางออก ข้าว่าโรงพยาบาลแห่งนี้ไม่น่าจะได้จ่ายค่าไฟมาหลายสิบเดือนน่าจะโดนตัดไฟแต่ก็ยังพอมีไฟบ้าง นี่มันห้องอะไรกันนะ โอ้แม่เจ้า นี่มันห้องพักคนไข้รวม ดูสิ ดูต้นไม้ที่ขึ้นหลอมแหลม และนี่คือเตียง จะมีกี่วิญญาณที่อยู่บนเตียงนี้เฮ้ยขนลุกซู่ นั่นใครนะ ข้าได้ยินเสียงเหมือนใครเดินมา ฮัลโหล เฮ้ยตรงนี้มีกล่อง ดีใจจังข้าเก็บสวิตช์ได้ทั้งหมด3 อันแล้ว แต่ว่าเพื่อนของข้าหาได้กี่อันแล้วล่ะเนี่ย ข้าอยู่ที่นี่นานๆไม่ได้อู้ทางซ้ายมือเหมือนเห็นอะไรแวบๆแต่ว่าข้าไม่มั่นใจว่านางเป็นคนหรือเปล่า ให้ตายเถอะนางไม่ใช่คน ผีที่นี่หน้าตาน่ากลัวมากหลอกลวงชัดๆตอนแรกหน้าตาสวยงามแต่พอเผลอแป๊บเดียวสามารถ ฉีกปากได้กว้างถึงรูหู ข้าว่าด้านในนี้มันต้องมีอะไรแน่ๆโอเคข้าปิดประตูไว้แล้วมันไม่สามารถเข้ามาได้ ข้าจะเปิดเข้าไปสำรวจด้านใน โอ้ประตูรั้วนี้ทำไมถึงไม่แข็งแรงเลยอุตะ บนนี้มีกล่องอ้าวเฮ้ยไดโนเจ้ามาที่นี่แล้วหรือ โอเคข้าเก็บสวิตช์ได้ทั้งหมด5 อันแล้ว <gasps> ไดโน เจ้าเปิดประตูทำไม ไดโน หวัดดีจ้าเธอชื่ออะไรดือ สบายดีไหม โอ้แม่เจ้า อยู่ไม่ได้แล้วจ้า เจ้าแม่มาทางนี้แล้วไดโนรอข้าด้วยโอเคก่อนอื่นข้าจะทำการติดตั้งสวิตช์ก่อนหวังว่าข้าจะออกจากที่นี่ได้นะโอเคสวิตช์อันที่หนึ่งเปิดไปต้องใช้กี่อันกันล่ะเนี่ย โอ้ต้องหลายอันแน่ๆเลยไม่เป็นไรข้าติดตั้งไปก่อนเผื่อคนอื่นมาจะได้รู้ว่ามีสวิตช์ติดตั้งบ้างแล้วและได้ติดให้ถูกทางถ้าเกิดว่าติดผิดแล้วก็ชีวิตอาจจะเปลี่ยนเอาละเรียบร้อย โอเค ข้าต้องไปหาสวิตช์ที่เหลือแต่สวิตช์มันอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ยโอ้โห โอ้ มีของขายด้วยโอ้มีสวิตช์ขาย ราคา4 เหรียญโอ้ข้าไม่มีตังค์ข้ามีแต่ขนมปังไก่ย่างแฮมเบอร์เกอร์และขนมอีกมากมาย เจ้าแม่รีบๆไปหาดิเจ้าแม่อย่ามัวแต่ยืดฝอย ช่วยด้วยช่วยด้วยเอ้ยเจ้าจะวิ่งมาทางนี้ทำไม ช่วยด้วย ออกไป ออกไปก่อนโอ้ตายแล้ว อย่าตามมานะอย่าตามมาเฮ้ยเจ้าไดโนเสาร์อย่าเข้าไปในนั้น อย่าตามมา สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว อย่ามาทางนี้นะ ช่วยด้วยช่วยด้วย อย่าเพิ่งปิดประตูสิ เข้ามาก็รีบเข้ามาดิเจ้าแม่เร็วๆเข้าเดี๋ยวก็ตายกันหมดหรอก ห้องเก็บยาอย่างนั้นเหรอ เอาปิดประตูทำไมล่ะให้ข้าเข้าไปก่อนสิ เจ้าแม่เข้ามาแล้วก็ปิดประตูด้วยดิ เดี๋ยวก่อนนะเจ้าไดโนตัวนั้นกำลังแย่นะ เราต้องรีบไปช่วยเขาหรือเปล่าอะแต่ว่าผีพวกนั้นมันโหดร้ายมากเลยนะ ฉันไม่ไหวแล้ว เอ้ยอย่ามัวแต่เถียงกันเนี่ยไม่มีใครจะคิดไปช่วยฉันเลยเหรอ ขอโทษทีนะเจ้าไดโนแต่ว่าข้าไม่สามารถออกไปช่วยเจ้าได้จริงๆ จะทำยังไงกันดีล่ะคะเพราะเราต้องตายกันหมดแน่เลย พวกเจ้าหาสวิตช์เจอบ้างหรือไม่ ยังไม่เจอเลยค่ะ เจอแต่ผีเต็มไปหมด เดี๋ยวก่อนนะใจเย็นก่อนข้าว่ามันต้องอยู่แถวๆนี้แหละเดี๋ยวข้าจะลองออกไปหาอีกทีนึงนะมันน่าจะอยู่มันน่าจะอยู่แถวๆซอกมุมหรือว่ามีพุ่มไม้บังอยู่ข้าคิดว่ามันน่าจะอยู่แถวๆนั้นแหละอย่าเพิ่งถอดใจไปมิตรสหายข้าเชื่อว่าเราสามารถที่จะออกจากที่นี่กันได้ เอาละข้าจะขึ้นไปสำรวจที่ชั้น2นั่นไงมันมีกล่องซ่อนอยู่จริงๆด้วย แล้วๆเข้าเจ้าแม่รีบๆวิ่งมา เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรแวบๆเลยอย่าไปมองมันนะเจ้าแม่อย่าไปมองเฮ้ ข้าว่ามันน่าจะซ่อนอยู่แถวๆนี้นะ ห้องนี้ข้าเข้าไปหรือยังอ๋อห้องนี้เป็นห้องที่เป็นห้องรวมเอ๊ะนั่นมันอะไรนะ แย่แล้วช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วย นั่นมันตัวอะไรนะ ข้าสงสัยเหลือเกินว่านั่นมันตัวอะไรขอดูใกล้ๆหน่อย โอ้แม่เจ้านี่มันผีอะไรเนี่ย ผีไต่ฟ้าค่ะโอ้นี่ก็ผีห้อยหัว โอ้โหทุกคนคือโรงพยาบาลแห่งนี้นะคะมีผีเยอะไปหมดเลยแล้วแต่ละตัวเนี่ยหน้าตาน่ากลัวมากๆบางตัวก็น่ารักแต่ว่ามันน่ากลัวมากกว่า ใช่ค่ะบางตัวนะคะบางทีเนี่ยเดินยิ้มมาแต่ไกลเลยแต่พอมาใกล้ๆกับอ้าปากกว้างซะอย่างนั้นแล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะเนี่ยจะออกจากที่นี่ได้หรือเปล่าและถ้าใครอยากจะเล่นแบบนี้นะคะก็สามารถเล่นได้ใน UID ตรงด้านล่างนี้เลยนะคะทุกคนเกม Mini World CREATA เนี่ยมีแบบน่ากลัวแล้วก็สนุกสนุกอีกมากมายให้ทุกคนเข้ามาเล่นเลยเอาละค่ะเรามาหาสวิตช์ที่เหลือกันดีกว่าแต่ว่ามันอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันข้าก็ไม่รู้หนูก็ไม่รู้ค่ะพี่โอ้ยตายกันหมดแน่เลยอ่ะเอาไปค่ะสวิต เดี๋ยวก่อนนะ ใจเย็นก่อนข้าว่ามันน่าจะมีสวิตช์เหลืออยู่อีกนะ แต่ว่ามันอยู่ที่ไหนกันมีใครเก็บไปแล้วบ้างเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเก็บไปแล้วก็อย่าลืมเอามาติดตั้งนะ ห้องนี้ห้องเก็บยาเหมือนเราจะเข้าไปดูแล้ว เอ๊ะแล้วมันอยู่ที่ไหนได้อีกล่ะ ถามหนูนะหนูจะถามใครล่ะคะพี่ โอเคเดี๋ยวพี่เอาสวิตช์ตรงนี้ไปติดก่อนนะเร็วๆเข้าเร็วๆเข้าโอ้ เอาละเอ๊ะ เดี๋ยวก่อนใครมาติดตั้งสวิตช์ตรงนี้ เอาแล้วไงเอาแล้วไง โอ้ยนี่เล่นมาตั้งนานนะเนี่ยใครมาติดตั้งตรงพื้นอะเอาใหม่เอาใหม่ทุกคนติดตั้งก่อน พี่ไม่แน่ใจนะคะทุกคนว่าในแบบนี้เนี่ยมันมีสวิตช์เกินหรือเปล่าหรือยังไงอะไรยังไงนะคะแต่ว่าใครกันที่มาติดตั้งตรงนี้เฮ้ยติดตั้งผิดชีวิตเปลี่ยน ไม่เป็นไรเจ้าแม่ฉันหาเจอแล้วสวิตช์อีกอันหนึ่งอยู่ที่ฉันเองเอาละค่ะไดโนจะติดตั้งสวิตช์เสร็จหรือไม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีตัวนี้อยู่อุ้ยผ่านมาได้อย่างเฉียดฉิวติดตั้งแล้วก็ผ่านแล้วจ้า ในที่สุดฉันก็มีชีวิตรอด แล้วเจอกันนะจ๊ะ อยากเล่นเกม Mini World CREATA ดาวน์โหลดเล่นได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะ เล่นได้ทั้ง iOS และก็ Android เลย แล้วเจอกันนะเหมียว